สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮานะคะเนาะ ก็พามาเบิ่งหนังนะคะพี่น้องค่ะ วิธีการทำหนังนะคะพี่น้อง หนังตากแห้ง ก็คือเจ้เปิ้ลสายฮาก็มาพามาชมมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือมารับหนังไปขายพร้อมนะคะพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้ทำการตากหนังก็หลายหลายค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดหลายค่ะพี่น้องค่ะ หนังค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางเจ้เปิ้ลสายฮาได้เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0963820598 เบอร์ไอดีไลน์ก็ 0963820598 ค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจสั่งหนังเด้อ หน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปจี่ไปหยังนั่งผิงไฟเด้อค่ะพี่น้อง ก็มีหนังเป็นเพื่อนคู่ใจและก็เพื่อนหมู่พวกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นกับแกล้มชั้นดีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหนังนะคะพี่น้อง นี่เฮาเข้ามาเด้อค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการทำหนังค่ะ นี่เพิ่นก็สิตากเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย กลิ่นคือหอมแท้เนาะ หอมค่ะพี่น้อง เพิ่นตากหนังเนาะ มันก็แห้งได้ที่เนาะ นี่จักหน่อยเพิ่นก็สิเก็บเข้าเด้อค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็ตากหลายพี่น้อง เพิ่นก็รื้อไปแล้วแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ ก็เป็นหนังงัวกับหนังควายเด้อค่ะพี่น้อง หนังงัวก็สิบางกว่าหนังควาย และหนังงัวก็สิมีราคาถูกกว่าหนังควายเด้อค่ะพี่น้อง ก็ราคาก็สิต่างกัน เพราะหนังควายก็สิเป็นหนังที่หนา จี่แล้วก็แซ่บ เนื้อหลายค่ะพี่น้องเนาะ คนก็เลยเฮ็ดราคาหนังควายนี่แพงกว่าหนังงัว หนังงัวก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง แต่มันบางนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ คนก็เลยนิยมหนังควายค่ะพี่น้องค่ะ แต่หนังงัวนี่คือเฮาซื้อ 10 บาท มัดฮาวหัวนี่พี่น้องเอ้ย 10 บาทค่ะ แต่หนังควายนี่เฮาซื้อน้อยๆค่ะพี่น้อง มัดน้อยๆ มัดละ 20 บาทค่ะพี่น้อง สามสี่เส้น ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาชมมาเบิ่งกัน ก็หนังงัวหนังควายค่ะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้วก็คือเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านนะคะ ประเพณีตั้งแต่สืบทอดกันมาเด้อค่ะ หนังงัวหนังควายค่ะพี่น้องเนาะ ก็เจ้เปิ้ลสายฮาก็พามานะคะพี่น้อง พามาเบิ่ง มารับมาชม ให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการเพิ่นเฮ็ดนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มีวิธีการก็คือหนังงัวหนังควายเพิ่นก็สิหั่นเนาะ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆ เพิ่นก็สิมาหั่นเป็นชิ้นซะก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะ มาทำการหมักนะคะพี่น้อง ใส่ฮำ ใส่เกลือค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำการตากแดดนะคะเนาะ นี่ ทำการตากแดดค่ะ ตากแดดได้ที่แล้วก็เก็บค่ะ เก็บเข้าแล้วก็เอามาจับ ทบทบทบแล้วก็ตัดนะคะพี่น้อง ให้มันท่อกันเนาะ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดค่ะพี่น้อง หนังงัวก็สิเฮ็ดเป็นมัดละ 10 บาทค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนหนังควายก็สิเฮ็ดเป็นมัดละ หนังควายนี่สิแพงแน่นะคะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นมัดละ 15 บาทค่ะ ก็คือหนังควายก็สิแพงแน่ค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ นะคะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ ค่ะ พามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็สิซื้อหนังไปขายบ้านลุงพลป้าแตนพุ้นล่ะพี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจติดต่อสั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ติดต่อมาส่งทั่วประเทศเด้อค่ะ เมืองนอกเมืองนาคันส่งได้ คันถามไปรษณีย์ส่งได้ก็จะส่งให้เด้อค่ะ ทำการจัดส่งส่งให้ค่ะพี่น้อง หนังงัวนี่ก็สิมีแบบแห้งเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แบบต้ม แบบน้ำ แบบแช่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง เอาหนังนี่ไปแช่น้ำแล้วก็มาต้มเด้อค่ะ มันสิเป็นหนังที่ว่าเอามาแกงได้เลยค่ะ สำเร็จรูปก็มีขายคือกันค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิอีกในราคาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้พี่น้องติดต่อมาเด้อค่ะ สอบถามราคาได้กับเจ้เปิ้ลสายฮาค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ ส่งทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆ แลงๆ โอ้ยเนาะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกคือสิคิดฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ติดโควิดเห็นเนาะ เห็นผู้ใดก็ได้ก็มีแต่ระบายเนาะค่ะเนาะ ความในใจออกมาว่า โอ้ คิดฮอดบ้านมาบ่ได้ ติดโควิด ก็ขอให้โควิดเนาะค่ะเนาะ หายไวๆ สิได้กลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะ ยามหนาวๆ สิพ้อพี่พ้อน้องค่ะ มาดังฟืนผิงไฟค่ะพี่น้อง ความสมัยเก่าๆ เนาะ ก็บ่ทันละเบิดไปเด้อค่ะ รุ่นอันซุมื้อนี้ก็ยังมีดังไฟผิงไฟคือเก่าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันหนาว ผิงไฟแล้วก็หนังนี่ล่ะก็มาจี่ตากแดด แล้วมาทุบๆๆๆ ค่ะพี่น้อง ทุบแล้วก็นั่งกัดกินนะคะพี่น้อง ดังกวด กวด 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 แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บส่ำกันกับจวด จวด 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 จวดล่ะพี่น้อง ค่ะ ก็นี่ก็เป็นอันหนังวัวหนังควายนะคะ นี่เห็นบ่คะนี่ ค่ะ วิธีการเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็รสชาติก็ต้องเฮ็ดให้อร่อยกลมกล่อม ไม่เค็มนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นหนังวัวนะคะ ของเจ้เปิ้ลสายฮาสั่งได้เลยค่ะ ค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็คือเอานำเพิ่นประจำนะพี่น้องเนาะ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้ประจำ เป็นขาประจำที่มีรสชาติอร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติอร่อยนะคะ ไม่เค็มค่ะ รับประกันได้ ขายมาหลายปีแล้วค่ะ ใครสนใจโทรสั่งได้เลยนะคะ ค่ะ หรือติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาค่ะ ฝากติดตามช่องด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะ ติดต่อมาหาเจ้เปิ้ลได้ หนังงัวหนังควายมีหลาย ผู้ใดสิไปขายได้พี่น้องเด้อ เจ้เปิ้ลก็ขายส่งค่ะ มัดละ 10 บาท เอาไปขายนะคะ มัดละ 15 หรือ 20 เนาะ ส่วนมากก็สิไปขายกันมัดละ 20 บาท ก็ได้กำไรครึ่งต่อครึ่ง มันยังมัดใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง มัดฮาวแขนนี่มัดละ 10 บาทค่ะพี่น้อง สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ ค่ะ จากเจ๊เปิ้ลสายฮา เบอร์โทร 096 382 0598 ID ไลน์ก็ 096 382 0598 ค่ะ ซอยกันทำมาหากินพี่น้องค่ะ ในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ในราคาถูกย่อมเยาค่ะ ก็เป็นราคาที่ถูกแล้วก็กินได้โดนเด้อค่ะพี่น้องเนาะ สามารถเก็บไว้ได้โดนเด้อพี่น้อง เก็บได้เป็นปีก็บ่เน่าค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติก็ดีกลมกล่อมเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นขาประจำกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนังนี่สามารถเก็บได้บ่มีเน่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อยู่ได้เป็นปี 2 ปี โอ้ บ่มีเน่าค่ะพี่น้อง คุ้มค่าในการซื้อ บ่ต้องย้านเน่า การส่งคือกันค่ะพี่น้อง เฮาส่งไปบ่ต้องย้านเน่า เพราะหนังนี่แห้งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะ พอดีกินแล้วค่ะ เฮาก็เอาไปจี่ หรือเฮาสิเอาไปต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จี่แล้วก็ต้ม แกงใส่ผักขี้เหล็ก อู้ พี่น้องเว้ามาแล้วแซ่บหลายเด้อค่ะ แกงใส่ผักขี้เหล็กนี่ก็รสชาติอร่อยเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยมากเลย พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ แกงหนังวัวใส่ผักขี้เหล็กหรือหนังควายนะคะ เป็นที่นิยมชมชอบของคนภาคอีสานค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นหนังวัวค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ซอยให้กำลังใจเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะเนาะ ก็ทำมาหากินไปนำ ทำยูทูบไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทันได้เห็นเงินอยู่ ก็แต่ว่าก็ยังมีกำลังใจนะคะเนาะ อยากเฮ็ดอยากทำสิ่งดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เป็นบุญอย่างหนึ่งค่ะ เป็นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ให้พี่น้องได้เห็นค่ะ ว่าคนเฮาเนาะ อยู่กันจั่งใด แบบจั่งใด วิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ก็ทำมาหากินค่ะ ก็เขาเจ้าก็สิเฮ็ดขายส่งเด้อค่ะพี่น้อง ส่งเจ้เปิ้ลสายฮาก็มารับประจำค่ะ ก็ในราคาที่ย่อมเยา เพิ่นก็ไปขายต่ออีกค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปขายต่อก็มัดละ 20 หรือมัดละ 15 เนาะ ก็แล้วแต่ค่ะพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮานี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ ดีหลาย
นี่ก็เป็นถุงเด้อค่ะ เป็นกระสอบแล้วค่ะพี่น้องเนาะ สามารถสั่งได้นะคะ เป็นกระสอบค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ ก็เฮ็ดใส่กระสอบไว้เด้อพี่น้อง เรียบร้อย ผู้ใดต้องการมารับไปขายก็ติดต่อมาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ หนังงัวนะคะพี่น้อง หนังบักใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ มัดละ 10 บาท มัดห้าหัวนะคะพี่น้องเนาะ สนใจติดต่อมาหาเจ๊เปิ้ลสายฮาได้ค่ะพี่น้อง ส่งทั่วประเทศค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดตามช่องเจ๊เปิ้ลสายฮา ซอยกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากสินค้าอันหนังงัวเจ๊เปิ้ลพร้อมนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ